เซอร์ผมชื่อนายชวเสมสารนาถตอนนี้ได้เปลี่ยนชื่อเป็นนายณัฐภาคสารนาถนะครับ ผม มีคติพจน์ประจำใจคือ การเรียน ที่หนึ่งกีฬาที่สอง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว วิมลสิริถาวรพงษ์ชื่อเล่นชื่อวุ้นอายุ 16 ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นม.4/3 คติประจำใจคือทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
สวัสดีครับมาสเตอร์ครับผมชื่อนายศาสวัฒน์ภูริพัฒน์ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/3ครับ อายุ 15 ปีครับ ก็ ตอนนี้เรียนอยู่โรงเรียนดาราสมุทรมีคติประจำใจคือท้อได้แต่อย่าถอยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสารไทยบุญมาชื่อเล่นชื่อกำแก้มค่ะคติประจำใจคือกำขี้ดีกว่ากำตดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิชาโชคปอชื่อเล่นชื่อมิวคติประจำใจคืออย่าเพิ่งท้อให้เราได้พยายาม
สวัสดีครับ ผมนายภูริศติมพุกุลนะครับผมชื่อเล่นชื่อบุ๊กนะฮะ คติพจน์ของผมคือดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกฤษกรเมฆอินค่ะ อายุ 16 ปี ชื่อเล่นชื่อไมค์คติประจำใจก็คือคำวันนี้ดีค่ะ
ชื่อคุณนิตาโมโนค่ะ ชื่อเล่นชื่อขิมค่ะ คติประจำใจก็คืออย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไร้ประโยชน์
นายภูริศเกียงครับ ชื่อเล่นชื่อโฟกัสครับคติประจำใจก็ Ball in my life ครับ
สวัสดีครับณัฐพรบุญสุวรรณครับ เล่นชื่อเล่นนะ ชื่ออาร์มครับคติผมคือ พรุ่งนี้ไม่มีแดดครับ
ชื่อนางสาวยุพรธนารักษ์อายุ 15 ปี อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไร้ประโยชน์สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวยุพรธนารักษ์อายุ 15 ปี อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไร้ประโยชน์
ดิฉันชื่อนางสาวอาริยายศโพค่ะ ชื่อเล่นชื่อเป้ค่ะ อายุ 15 ปี คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จที่นั่นค่ะ
ผมชื่อนายสุกรชัยยง ชื่อเล่นชื่อต่ำอายุ 15 ปี คติประจำใจก็แค่ตั้งใจทุกอย่างก็จะง่าย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววชกรเหมือนจันดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อฟองค่ะ อายุ 16 ปี คติประจำใจทำวันนี้ให้ดีที่สุด
สวัสดีครับ ผมนายกฤษณะจมแสงแก้ว ชื่อเล่นชื่อต่อ คติประจำใจ จงอย่ายึดติดในอดีต จงยึดมั่นในปัจจุบัน
สวัสดีครับ ผมอานุภาพวงอาชีพ ชื่อเล่นชื่อโบอิงอยู่ม.4/3 เลขที่ 16 คติประจำใจคือทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานครับ
ผมชื่อนายพีนัทผู้เนียม ชื่อเล่นชื่อพีครับ คติแค่กล้าก็ชนะแล้ว
สวัสดีครับผมธนาวุฒิอุ่นใจ ชื่อเล่นชื่อวุฒิครับ คติประจำใจเล่นทุกวันมันไม่รู้ลูกครับ
ครับ ผมชื่อเด็กชายสุขิต ปีวัชรินทร์อยู่ม.4/3ชื่อเล่นชื่อกายครับ ผมมีคติประจำใจก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธิมาอินทรตนาพลค่ะ ชื่อเล่นชื่อยีนคติประจำใจคือถึงอนาคตสำคัญยังไง แต่ปัจจุบันสำคัญกว่าเพราะฉะนั้นทำให้ดี
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุโรชาหันตาวิยะ ชื่อเล่นชื่อแพงคติพจน์ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
สวัสดีครับชื่อกิตติจันเพชรผมชื่อเล่นชื่อตุลนะฮะคติประจำใจของผมความพยายามที่ไหนก็สำเร็จต้องอยู่ที่นั่นครับผม
ผมนายธนดลหอมเย็นชื่อเล่นดนครับ คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีกว่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณาชะอุ่มค่ะ ชื่อเล่นชื่อสองค่ะ อายุ 15 ปี คติประจำใจนะคะดีชั่วอยู่ที่ตัวทำจะสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรหลงจันแดง อายุ 16คติ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชนิชานาโคตรค่ะ เลขที่ 54 อยู่ม.4/3 ค่ะ ชื่อเล่นชื่อใบเฟิร์นค่ะ คติประจำใจก็คือคบคนพาลไม่ คบคนพาลถ้าจริงใจก็ไม่ผิดคบบัณฑิตไม่จริงใจก็ไร้
สวัสดีครับผมชื่อนายชลทิศกาลเกต ชื่อเล่นออย อายุ 15 ปี คติประจำใจก็คือทำอะไรทำวันนี้ดีที่สุดครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธัญรัตน์นาคทอง เลขที่ 50 อายุ 15 ปี ชื่อเล่นชื่อส้มค่ะ คติพจน์ประจำตัวก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด เอาให้สุดเท่าที่เรา
กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องกับผมนายวัชรพรบางท่าไม้ อายุ 17 ปีเกิดวันที่ 18 กันยายน 2540 คติประจำใจผมฝันให้ไปฝันให้ไกลไปให้ถึงสวัสดีครับ
ชื่อทัศน์พลกิจไพโรจน์ชื่อเล่นชื่อทัศน์อายุ 15 ปีคติประจำใจคือระเบียบขยันอดทนครับ
ผมชื่อเด็กชายจักรทองนายจักรทององศา คติประจำใจคือเป้าหมายไว้
ชื่อสุชาแต้มทอง อายุ 15 ปี ชื่อเล่นชื่อปอน คติประจำใจทำวันนี้ดี
ครับผมณัฐพงษ์เนิร์ดเดย์นะครับชื่อเล่นชื่อบอสครับคติประจำใจของผมนะครับฝันให้ไกลไปถึงฟ้าลิขิตชีวิตส่วนความคิดลิขิตฝันครับ
ชื่อนายธนากรคงประเสริฐอายุ 15 ปี ชื่อเล่นชื่อบูมครับคติประจำใจคือทำวันนี้ให้ดีที่สุด
นายทีบุญฟักชื่อเล่นชื่อเจมส์ครับอายุ 16 คติประจำใจก็คือ สู้ให้เต็มกำลังจนกว่าจะชนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนกวรรณกิจสุหลาย ชื่อเล่นชื่อนุก อายุ 16 ปี คติประจำใจคือท้อได้แต่อย่าถอยค่ะ
สวัสดีครับผมนายอภิชาติมริพันธ์ อยู่ม.4/3 เลขที่18ชื่อเล่นชื่อเก่งคติประจำใจคือฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนพรวเรนจิต ชื่อเล่นชื่อแก้ว คติประจำใจก็ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
สวัสดีครับผมชื่อนายเชษฐาวิทยาสิทธิ์กุลครับคติประจำใจของผมนะครับถ้าไม่ถึงต้องเขย่งถ้าไม่เก่งต้องขยันครับ
ภาคภูมิเดิม คติประจำใจ ฝันให้ไกลไปให้ถึง
สวัสดีค่ะ ชื่อธัญรัตน์วรลักษณ์กัญญากร ชื่อเล่นชื่ออันมอน อายุ 16 ปี คติประจำใจ เมื่ออดีตลืมไม่ได้ก็ทำวันนี้ให้ดี
ชื่อนางสาวพิชยาภาราชสีมา อายุ 15 ปี คติประจำใจ ฝันให้ไกลไป
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรวรรณอัญสิริชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ คติประจำใจ ถ้ามัวแต่อุ้มอดีตไว้แล้วจะเอามือที่ไหนคว้า
ครับผมนายนภัสนาราศีชื่อเล่นชื่อซีอายุ 16 คติประจำใจ ฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
นายธนวัฒน์เกิดตรวจ อยู่ม.4/3 คติประจำใจ ชะตาฟ้าลิขิตแต่ชีวิตนะ
ครับผมภาคภูมิเท่าเดิม คติประจำใจ ฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ผม นายก้องกิติซอนลำครับ ชื่อเล่นชื่อก้องครับ คติประจำใจคือฝันให้ไกลแต่ต้องไปให้ถึง
สวัสดีค่ะ ชื่อศิรวนาสุภาพุทธสุรกิจค่ะ ชื่อเล่นชื่อแนน คติประจำใจก็คือทำให้ดีที่สุด
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจิรยุทธ์ปิวาคม อยู่ชั้นมัธยมศึกษา ปีที่4/3 เรียนอยู่โรงเรียนดาราสมุทรศรีราชา อายุ 15 ปี คติประจำใจก็คือ ปล่อยวางในสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ใจ